เหตุผลที่ผม เสนอตัดลดวงเงินงบประมาณรายจ่าย ในมาตราสี่ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และผมได้สงวนความเห็นเพื่อนำมาอภิปราย ในที่ประชุมให้ทราบเหตุผลและข้อเท็จจริง ก่อนที่ท่านสมาชิก จะได้ลงมติให้ความเห็นชอบ ในมาตราสี่ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ในขณะนี้ ได้กำหนดวงเงินงบประมาณรายจ่าย โดยรวมทั้งหมด เอาไว้ สามล้าน เจ็ดแสน ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ถามว่ามีปัญหาตรงไหน ทำไมผมถึง เสนอขอให้ปรับลด เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ทำให้เหลือยอดวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพียงแค่ สามล้าน ห้าแสน หกหมื่นห้าพัน ล้านบาท ขออนุญาต ที่ประชุมอภิปราย ขยายความดังนี้ครับ ท่านประธานครับ ในการจัดทำงบประมาณรายจ่าย ในแต่ละปี โดยสำนักงบประมาณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราสามารถแยกรายการ ดูความเหมาะสม ได้เป็นสองแบบ แบบแรก เป็นการดูงบประมาณรายจ่ายที่ตั้งว่าที่ตั้งไว้ ว่ามีแหล่งที่มาของ รายจ่ายนั้นจากไหน แบบที่สอง เป็นการดูรายจ่ายงบประมาณดังกล่าวว่าจัดสรร แบ่งปันกันอย่างไร งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตั้งวงเงินเอาไว้ สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท โดยมีที่มาจากสองทางด้วยกัน หนึ่ง มาจากรายได้ที่คาดว่าจะจัดเก็บได้ สองล้าน แปดแสน แปดหมื่น เจ็ดพัน ล้านบาท แหล่งที่สอง มาจากการกู้เงินเพื่อชดเชย รายได้ที่ไม่เพียงพอ ในการใช้จ่ายทั้งหมดเป็นเงิน แปดแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท ที่เราทราบกันดีว่าเป็นการจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลนั่นเอง พูดให้เข้าใจง่ายๆแบบชาวบ้าน ก็คือ เงินกูไม่พอ เลยต้องใช้เงินกู้มาเติม ตรงนี้ผมมีข้อสังเกตเพิ่มเติมนะครับว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทุกรัฐบาลจัดงบประมาณขาดดุล แล้วก็กู้เงินชดเชยการขาดดุลงบประมาณ มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน จนทำให้ภาระหนี้สินในรูปของหนี้สาธารณะ พอกพูนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสิบปีที่ผ่านมา การทำงบประมาณแบบขาดดุลเรื้อรังดังกล่าว สร้างความวิตกกังวล ให้กับผู้ที่ห่วงใย ฐานะการเงินการคลังของประเทศในอนาคตเป็นอันมาก หนึ่งในนั้นคือผม ท่านประธานครับ การขาดดุลงบประมาณเรื้อรังดังกล่าว ทำให้หนี้สาธารณะที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วณสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลมียอดหนี้สาธารณะคงค้าง รวมกันทั้งสิ้นมากถึง สิบเอ็ดจุดห้าสี่ ล้านล้านบาท และเพิ่มเติมด้วยการกู้การขาดดุลงบประมาณทั้งในงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีก แปดแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท นั่นเท่ากับว่า ยอดคงค้างหนี้สาธารณะจะทะลุ สิบสอง ล้านล้านบาท และอาจจะสูงถึง สิบสาม ล้านล้านบาท ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคำถามที่ว่า ยอดหนี้สาธารณะที่ว่านี้ มากไปหรือน้อยไป ผมจะยังไม่พูดในตอนนี้ แต่นั่นก็ยังไม่สำคัญเท่ากับว่า ในอนาคต สามปี ห้าปีข้างหน้า ถ้าหากการจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลเรื้อรัง ยังดำเนินไปพร้อมกับการกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลทุกปีไปเรื่อยๆแบบนี้ เราจะต้องมีปัญหาทางด้านการเงินการคลังภาครัฐ หนักหนาสาหัส อย่างแน่นอน ผมอยากให้เรามาดูอีกจุดหนึ่ง มาดูในแง่ว่า รายจ่ายของงบประมาณที่เราจัดสรรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย มีการจัดสรร ปันส่วนไปเช่นไร ผมขอแยกเป็นสามก้อน เพื่อความเข้าใจง่ายๆก้อนแรก เป็นรายจ่ายประจำ สองล้าน เจ็ดแสนสี่พัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท รายจ่ายลงทุน เก้าแสนแปดพันสองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท และรายจ่ายชำระคืนเงินต้น หนึ่งแสน ห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยล้านบาท สิ่งที่เราเห็นชัดเจนตลอดต่อเนื่อง ในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีก็คือ รายจ่ายประจำ มิได้ลดลง ตรงกันข้าม กลับเพิ่มขึ้นโดยตลอด ทำให้เรามาถึงจุดอันตราย อันตรายตรงไหนครับ ขณะนี้ รายจ่ายที่ยากจะจัดทอน รายขอประทานโทษครับ รายจ่ายที่ยากจะตัดทอน หมายความว่า ในการทำงบประมาณต่อไป จะมีรายจ่ายประเภทหนึ่งที่ไม่มีทางตัดทอนได้เลย ซึ่งรวมกันแล้วขณะนี้ คิดเป็นร้อยละหกสิบเจ็ด สำหรับงบประมาณรายจ่ายปีหกหก และผมมั่นใจว่า อัตราส่วนนี้ จะเพิ่มขึ้นในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกำลังจะสิ้นสุด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ในขณะนี้ สรุปสั้นๆก็คือ เงินทุกบาททุกสตางค์ของรัฐบาล ที่จะดำเนินการผ่านงบประมาณรายจ่าย ล้วนเป็นเงินกู้ ที่มีภาระจะต้องหาเงินต้นและดอกเบี้ยมาชำระคืนในอนาคตทั้งหมด หนี้ของรัฐบาลเป็นเช่นไร หนี้ของประชาชนก็เป็นเช่นนั้น ใครที่พอจะเข้าใจเรื่องการเงินการคลังที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีในแต่ละปี ที่ผ่านมาและในอนาคต ย่อมรู้ดีว่า นี่คือสัญญาณอันตราย ที่จะเกิดวิกฤตการคลังในอนาคต ซึ่งส่งเสียงดังมากขึ้น และมีความถี่มากขึ้นทุกขณะ แม้ว่าการทำงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรวมถึงการทำงบประมาณที่ผ่านมาและในอนาคตที่จะทำต่อไป จะจัดทำขึ้น ตามกฎหมายทุกฉบับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญ แผนยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนปฏิรูปประเทศ พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะ พระราชบัญญัติเงินคงคลัง รวมทั้งประกาศและระเบียบต่างๆที่ออกมา แต่ผมต้องบอกก่อนว่าการทำถูกกฎหมาย หรือการทำตามกฎหมายอย่างครบถ้วนนั้น ที่เราชอบพูดกันว่าอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลัง อย่างเคร่งครัด มิได้หมายความว่า จะไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด ตรงกันข้าม การทำตามกฎหมายอย่างครบถ้วน ก็สามารถ นำไปสู่วิกฤต และหายนะได้เช่นกัน ถ้าหากกระทำอย่างไม่ระมัดระวัง แล้วก็รอบคอบ สำหรับรายละเอียดเรื่องนี้ ผมคงไม่มีเวลาอภิปรายขยายความด้วยข้อจำกัดของที่ประชุมแห่งนี้ ท่านประธานครับ เท่าที่ผมติดตามการจัดทำงบประมาณในแต่ละปี อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่าสิบปี ผมอยากจะผมอยากจะบอกว่า บัดนี้ ประเทศเรา ได้ติดกับดัก การจัดทำงบประมาณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ ภาระทางการคลัง fiscal liability เพิ่มขึ้นทุกปี ถ้าหากดูการบริหารจัดการหนี้ภาครัฐซึ่งเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ ก็จะเข้าใจสิ่งที่ผมตั้งเป็นข้อสังเกตข้างต้น สำหรับในงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อการชำระหนี้ภาครัฐสูงถึง สี่แสนหนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ในจำนวนนี้ เป็นการชำระคืนเงินต้นเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทเท่านั้น ส่วนที่เหลือ เป็นดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายไม่น้อยกว่า สองแสนหกหมื่น ล้านบาท ทั้งนี้ยังไม่ต้องพูดถึงการชำระคืนหนี้ให้กับสถาบันการเงินของรัฐที่ออกเงินแทนรัฐบาลไปก่อนซึ่งเป็นรายการนอกงบประมาณซึ่งมียอดคงค้างอีกไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านล้านบาท ตัวเลขที่เราทราบแน่นอนสำหรับยอดค้างชำระ ในขณะนี้ หนึ่งล้านสี่พันสามร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขเมื่อสิ้นสุดงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก แต่ในขณะนี้เราไม่ทราบยอดคงค้างดังกล่าวว่ามีเป็นจำนวนเท่าไหร่ เพราะทางรัฐบาลไม่เคยเปิดเผยข้อมูลนี้ให้สาธารณชนได้ทราบ นี่คือรายการ เซาะกร่อนบ่อนทำลายสถานะทางการเงินการคลังของรัฐ ในปัจจุบันและในอนาคตอย่างแท้จริง ซึ่งถ้าหากไม่บริหารจัดการเพื่อความยั่ง ซึ่งถ้าหากไม่ยับยั้งหรือไม่บริหารจัดการแก้ปัญหาเสียตั้งแต่ต้นมือ สิ่งที่เป็นภาระทางการคลัง ก็จะพัฒนากลายเป็นความเสี่ยงทางการคลัง และสุดท้าย นำไปสู่วิกฤตการคลังได้ในที่สุด คำถามก็คือ แล้วเราจะทำกันอย่างไร เพื่อยับยั้งสิ่งที่เป็นภาระเป็นความเสี่ยง และเป็นความเสี่ยงเพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤตการคลังในอนาคตอันใกล้นี้ เมื่อผมได้อภิปรายมาแบบนี้ ผมมีข้อเสนอครับ ผมมีข้อเสนอ สั้นๆ ให้ที่ประชุมได้พิจารณากัน หนึ่ง นับจากนี้ไป ตั้งแต่งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราต้องจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี แบบไม่เพิ่มวงเงินรายจ่ายอีกแล้ว เป็นการจัดทำงบประมาณรายจ่ายที่เราเรียกว่า Zero Growth Budget แล้วต้องทำอย่างน้อย สาม ปีนับจากนี้ไป จนกว่าภาระและความเสี่ยงทางการคลัง จะลดลงเข้าสู่ระดับที่สามารถบริหารจัดการได้อย่างเหมาะสม สอง นับจากนี้ไป หมายความว่าตั้งแต่การจัดทำงบประมาณรายจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราต้องหยุดสร้างภาระทางการคลังในอนาคต ด้วยการใช้มาตรการกึ่งการคลัง โดยให้สถาบันการเงินของรัฐ ออกเงินแทนรัฐบาลไปก่อนแล้วตั้งงบประมาณใช้คืนเงินต้นและดอกเบี้ยรวมทั้งการชดเชยรายได้ในภายหลัง ตามอำนาจที่ให้ไว้ในมาตรา ยี่สิบแปด ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง นอกจากจะหยุดการสร้าง ภาระทางการคลังที่ว่าแล้ว ยังจะต้องจัดสรรชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยค้างจ่ายและการชดเชยรายได้ที่มีอยู่ในปัจจุบันกว่า หนึ่งล้านล้านบาท จนกว่าระดับการใช้คืนเงินต้นและดอกเบี้ยค้างชำระรวมทั้งการชดเชยรายได้ จะปรับลด ลงมาอย่างมีนัยยะสำคัญ ถ้าหากไม่ทำเช่นนั้นตั้งแต่บัดนี้ ผมหวั่นใจว่า เราอาจจะต้องประสบวิกฤตการคลังในอนาคต ที่เราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนในการแก้ไข อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่านประธานครับ แม้แต่การจัดทำงบประมาณรายจ่าย ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ที่เมื่อสักครู่มีกรรมาธิการและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านหนึ่ง ท่านบอกไปแล้วนะครับว่า มีการงดจ่ายเงินที่รัฐต้องชดเชยตามมาตรา ยี่สิบแปด ให้สถาบันการเงินที่เป็นของรัฐ รวมห้าแห่งเป็นเงิน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท นี่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว แต่ สำหรับยอดวงเงินงบประมาณรายจ่าย หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทที่ผมเสนอให้ตัดลด ในงบประมาณรายจ่ายในปีนี้ ให้เหลือเพียง สาม ล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาทนั้น ผมจะขออภิปรายในรายละเอียด เมื่อถึงเวลาพิจารณางบกลางในมาตราที่หก ของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย งบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งผมก็ได้สงวนความเห็นเอาไว้ด้วยเช่นกัน ขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านกรรมาธิการ สุภโชติชัยสัตย์เชิญครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมสุประโชติ เชยสัตย์ครับผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชนครับในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยครับ